เก้า สิ่งที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับแซนโทน ขอแสดงความยินดีที่คุณได้ตัดสินใจหยิบยื่นโอกาสที่ดีที่สุดให้กับสุขภาพของตัวคุณเอง หากคุณเชื่อว่าไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าการมีสุขภาพดี ซึ่งนั่นก็หมายความว่าจะทำให้คุณและครอบครัวของคุณได้มีเวลาที่เปี่ยมไปด้วยความสุขในชีวิตร่วมกันอย่างคุ้มค่าและมีคุณภาพ ข้อมูลที่คุณจะได้รับฟังต่อไปนี้อาจเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจเลือกแนวทางในการดูแลสุขภาพของตัวคุณเองและคนที่คุณรักอย่างยั่งยืน จากงานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์การอาหารที่กระทำอย่างต่อเนื่องและยาวนาน นักวิทยาศาสตร์ค้นพบสารประกอบชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติและเรียกชื่อสารประกอบชนิดนี้ว่าแซนโทน และสิ่งที่ทำให้การค้นพบครั้งนี้มีความสำคัญมากทางด้านวิทยาศาสตร์การอาหารในปัจจุบัน รายงานการวิจัยหลายชิ้นที่ถูกกระทำจากคณะวิจัยทั่วโลกได้เปิดเผยถึงคุณสมบัติที่น่าสนใจหลายประการเกี่ยวกับสารประกอบแซนโทน และนี่คือข้อมูลที่คุณอาจไม่ทราบมาก่อน หนึ่ง ในโลกนี้มีแซนโทนมากถึง สองร้อย ชนิดย่อยที่แตกต่างกันออกไป แซนโทนถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ นั่นคือแซนโทนในกลุ่มที่ละลายน้ำได้ และแซนโทนในกลุ่มที่ไม่ละลายน้ำ เราสามารถพบสารประกอบแซนโทนทั้งสองกลุ่มนี้ได้ จากพืชผักผลไม้บางชนิดในปริมาณที่แตกต่างกัน และแม้ว่าในธรรมชาติจะมีสารประกอบแซนโทนที่มีความหลากหลายมากมายกว่า สองร้อย ชนิด แต่มีแซนโทนบางอนุพันธ์เท่านั้นที่พบว่ามีประโยชน์ที่ชัดเจนต่อสุขภาพที่ดีในร่างกายมนุษย์ สอง หนึ่งในอนุพันธ์ย่อยของแซนโทนกว่า สองร้อย ชนิด คือแซนโทนที่มีชื่อว่าอัลฟาแมงโกสตีน ซึ่งเป็นแซนโทนที่ได้รับการวิจัยค้นคว้าจากนักวิทยาศาสตร์หลายแขนง รวมกันมากที่สุด และมีบางรายงานวิจัยที่น่าเชื่อถือ ยืนยันว่าในกลุ่มอัลฟาแมงโกสตีนเป็นสารประกอบตามธรรมชาติที่มีคุณสมบัติที่ดีต่อร่างกายของมนุษย์ในหลากหลายมิติ สาม สิ่งที่ทำให้แซนโทนได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดในโลก เนื่องมาจากแซนโทนมีความสามารถในการถูกร่างกายดูดซึมได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถคงอยู่ในร่างกาย ทั้งในส่วนที่เป็นน้ำในเลือดที่เรียกกันว่าพลาสมา และส่วนที่เป็นไขมันจากกระบวนการย่อยสารอาหารในระบบทางเดินอาหาร การที่แซนโทนสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ในหลากหลายมิตินี้เองทำให้แซนโทนสามารถต้านอนุมูลอิสระในร่างกายได้ในสถานการณ์ที่หลากหลาย เช่น ต้านอนุมูลอิสระที่ล่องลอยอยู่ในน้ำเลือดภายในผนังหลอดเลือดภายในอวัยวะต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพเหนือกว่าสารต้านอนุมูลอิสระชนิดอื่นๆที่มักมีข้อจำกัดในเรื่องการทำงานในร่างกายมนุษย์ สี่ อนุมูลอิสระในร่างกายคือสาเหตุที่สำคัญของการเกิดโรคร้ายแรงที่ไม่ติดต่อในร่างกายมนุษย์ในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เชื่อว่าอนุมูลอิสระก่อให้เกิดการทำลาย ดี เอ็น เอ ทำลายเยื่อหุ้มเซลล์และอื่นๆในระยะสั้นผลของการทำลายจะก่อให้เกิดการอักเสบเล็กๆขึ้นทั่วร่างกายทำให้เซลล์ของร่างกายเสื่อมอย่างรวดเร็วอาจมีผลทำให้เซลล์ทำงานผิดปกติรวมไปถึงการแบ่งตัวอย่างผิดปกติเป็นสารก่อมะเร็ง และเป็นสาเหตุสำคัญของโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคต้อกระจกในปัจจุบันความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ทำให้เราทราบว่ากระบวนการอักเสบเล็กๆที่เกิดขึ้นทั่วร่างกายคือสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดโรคหัวใจและโรคหัวใจก็เป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆของประชากรทั่วโลกรวมทั้งในประเทศไทยแซนโทนมีคุณสมบัติในการต้านกระบวนการอักเสบที่เกิดขึ้นภายในร่างกายมนุษย์และแซนโทนมีประสิทธิภาพในการต้านการอักเสบสูงกว่ายาที่ใช้ในการต้านการอักเสบที่รู้จักกันดีเช่นพินิซิลินถึงสี่เท่า ห้า งานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์หลายชิ้นยังชี้ให้เห็นว่าจากการทดลองในห้องปฏิบัติการทางการแพทย์แซนโทนสามารถลดขนาดของเซลล์มะเร็งหลายชนิดอย่างได้ผลเช่นงานวิจัยจากคณะเภสัชมหาวิทยาลัยโทโฮกุเมืองเซนไดประเทศญี่ปุ่นในปี สองพันสี่ ระบุว่าสารประกอบแซนโทนในกลุ่มอัลฟาแมงโกสตีนให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในการทำลายเซลล์มะเร็งและยังมีงานวิจัยอีกเป็นจำนวนมากที่ระบุว่าสารประกอบแซนโทนมีคุณสมบัติในการต่อต้านการประสานงานกันระหว่างฮิสตามีนและตัวรับฮิสตามีนที่เป็นสาเหตุหลักของโรคภูมิแพ้และการอักเสบช้ำบวม หก ที่น่าทึ่งคือแซนโทนบางชนิดสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัสที่อยู่นอกเซลล์ได้เช่นงานวิจัยจากคณะเภสัชมหาวิทยาลัยแอนเวิร์ปประเทศเบลเยียมในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด โดยทีมวิจัยพบว่าสารประกอบแซนโทนที่สกัดจากผลมังคุดสามารถยับยั้งกระบวนการเพิ่มจำนวนของไวรัสเอดส์ได้หรือจากงานวิจัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ทำการศึกษาเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันทางยาของสารประกอบแซนโทนจากเปลือกมังคุดและสามารถสรุปได้ว่าสารประกอบแซนโทนจากเปลือกมังคุดสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียในเซลล์เม็ดเลือดขาวอีกทั้งยังสามารถทำลายแบคทีเรียของเซลล์ภายในได้อีกด้วย เจ็ด ข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์เหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าแซนโทนเป็นสารอาหารที่มีคุณสมบัติอันน่ามหัศจรรย์ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านการแพทย์และในด้านการโภชนะเภสัชศาสตร์อย่างหลากหลาย และสิ่งนี้นับเป็นของขวัญล้ำค่าที่ธรรมชาติสร้างไว้ให้มวลมนุษยชาติอย่างแท้จริง แปด มังคุดนับว่าเป็นผลไม้เพียงชนิดเดียวในโลกที่มีสารประกอบแซนโทนรวมกันอยู่ในผลมากที่สุดกว่า สี่สิบ ชนิด รวมไปถึงแซนโทนในกลุ่มอัลฟาแมงโกสตีน เก้า ผลิตภัณฑ์ซูเปอร์โฟเร็กเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของแซนโทนอย่างมากมาย โดยเฉพาะแซนโทนในกลุ่มอัลฟาแมงโกสตีน พิสูจน์ได้จากค่าคะแนนความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระที่สูง และเป็นผลิตภัณฑ์ที่รับประกันความพึงพอใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจรับทราบข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้น กรุณาติดต่อผู้ที่มอบซีดีแผ่นนี้ให้กับท่านทันที